ครับเดี๋ยวมาเทสระบบก่อนส่งมอบให้ลูกค้านะครับ วันพรุ่งนี้นะครับ ลูกค้าจากระยองนะครับ มาตรวจสอบความเรียบร้อยนะครับ ภายนอกและภายในนะครับ เทสระบบก่อนส่งมอบกันนะฮะ ปี12มือเดียวป้ายแดงนะครับ ป้ายฟ้าแท้กำเนิดนะ เตรียมรถไว้ส่งมอบลูกค้านะครับ ในวันพรุ่งนี้นะ VIP เบาะ4แถว เลี่ยมๆนะฮะแบบนี้เลย แปลงหน้า14เรียบร้อยนะฮะ กระจังหน้าเวนจูรี่ใหม่ๆนะเบิกทุกอย่างเบิกใหม่หมดนะครับ แอร์บัสหน้าเพิ่มแผง พัดลมนะฮะ ซอกมุมเดิม ไม่มีชน แอร์หนาวหน้าหลังนะครับ เบาะคู่หน้าคัสตอมนะฮะ ยางใหม่4เส้นนะครับ สุมเสริมพ่นกันสนิมให้เรียบร้อย ยาง ปี24นะครับ สีบางทั้งคัน ไม่มีชน เครื่องเสียงพอมีนะครับ เทสระบบนะฮะก่อนส่งมอบนะครับให้ลูกค้านะฮะ พรุ่งนี้นะครับ ลำนี้ไปอยู่ระยองนะครับนี่ ปลายท่อไทเท เบาะ4แถวนะครับ เทสระบบนะครับให้ลูกค้าสักหน่อยนะฮะ ลูกค้ามาพรุ่งนี้เช้านะครับจากระยองนะฮะ ลำนี้นะครับ ไปอยู่ระยองนะครับ คราวนี้ก็รถใหม่จะเข้าตอนหลังสงกรานต์นะครับ จะเริ่มทำการแสดงอีกทีก็วันที่17นะ17 เมษายนนะครับ ติดตามรถใหม่ได้ที่นะครับ Facebook เบียร์สอยดาวคลับนะครับ อีกหนึ่งช่องทางหลักของเรานะฮะช่อง YouTube นะฮะ ช่องเบียร์รถบ้าน99เจริญยนต์นะครับ เข้าไปติดตามได้นะฮะ ผมลงราคาชัดเจนทุกคันนะครับ รถต้องสวยตรงปกตามที่ผมพูดออกไปนะครับ คันนี้การันตีเครื่องเกียร์ให้ 10,000 กิโลนะครับ สำหรับที่นี่นะครับราคาไม่ใช่ความลับนะ ผมลงให้ตลอดนะฮะกดอ่านที่เพิ่มเติมได้เลยนะครับ คันนี้ไปแล้วนะครับ ลูกค้ามารับพรุ่งนี้นะครับจากระยอง เอาไปขนเงินขนทองเข้าบ้านนะครับ หล่อๆเลย ระบบไฟใช้ได้ครบนะครับตัดหมอกนะฮะไฟหรี่เลี้ยวใช้ได้ครบนะครับ เรามาปิด เปิดทำการอีกทีวันที่17 เมษายนนะครับ เราจะเอารถหล่อๆแบบนี้นะฮะมาขายให้พ่อแม่พี่น้องนะฮะได้เอาไปใช้ขนเงินขนทองเข้าบ้านกันนะครับแบบต่อเนื่องนะครับ อยากได้3แถวบอกอยากได้4แถวบอกผมจัดให้ได้ทุกแถวครับ หล่อๆแบบนี้นะครับ ไปอยู่ระยองเรียบร้อยนะครับพรุ่งนี้นะฮะ รถอยู่สอยดาวจันทบุรีนะครับ เอาอีกทีนะครับติดตามรถใหม่ได้ที่นะครับ Facebook นะครับ เบียร์สอยดาวคลับนะครับ อีกหนึ่งช่องทางหลักนะครับช่อง YouTube นะฮะเบียร์รถบ้าน99เจริญยนต์นะครับเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดซับกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะฮะเพื่อได้ดูรถใหม่ๆนะครับ ที่นี่นะครับรถสวยตรงปกนะครับราคาลงชัดเจนนะครับ อันนี้เทสระบบนะฮะก่อนส่งมอบนะครับ ถ่ายของเหลวเรียบร้อยนะฮะ ยางใหม่4เส้นนะครับ ระบบไฟต้องใช้ได้ครบนะครับ โอเคนะครับ